สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาค่ะวันนี้เรามาเกมซากุระมิเตอร์ค่ะวันนี้เรา มาทำตำรวจนั่นเองไปเริ่มกันเลย ลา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 โอ๊ยไปเอารถตำรวจดีกว่า โอ๊ยตำรวจจะสู้แล้วไปสู้เขากัน อุ๊ย ตุย แปลล่างทรีเนี่ย ยังไม่แปลร่างไปเปลี่ยนชื่อแปลร่าง เนี่ยแปลร่างเสร็จแล้ว ใช่แปลร่างเป็นตัวนี้เหมือนเดิม แต่โอ้ก็โดนเลยนะ มาแล้วจ้าบอย นะ ค่อยๆย้อนไปเอ้ยต้องเอาท่าย้อนสิ ต้องเอาท่านี้ไป ปักโนมะเนนะนานาห้างดนานานา นี่เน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 ่เป็นโนนะ เน่เซ เฮเนนะ เอ้ยท่านี้แหละ ปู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  นี่เด้เด้อ ตาดูในโลก ช่วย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  ช่วย ช่วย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  ช่วย ช่วยช่วย มาช่วยแล้วบอย ช่วยโจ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  นวลกวางไว้ ไว้ บอยฉัน ไปช่วยคนออกมาพอดี งานเงินงานงาน ช่วยบอยออกมาแล้ว ก็ต้องไปอื่นสิ จะไปตอนนั้นก่อน นะ อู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 ตานเด็ก ไปชิมไปเลยเลยเลย ช่วยคนก่อนตอนนี้คนจะลันตุย อยู่ตรงนี้ อันนี้ ให้เขาสไลเดอร์ด้วย เป็นลินจานี่สไลเดอร์ไปสิ สไลเดอร์แบบนั้นแหละ เล่นกินคอนแบบฉันนะ เล่นแบบนี้แหละ เธอน่าจะไม่สนใจเล่นกินคนนะ แบบนั้นแหละ วันอยู่ถนนหน้าแต่ฉันมารับตอนบ่ายเที่ยงนะ บ่ายเที่ยงที่ไหนไม่ต้องจับเวลาก็ได้นี่ ศพเด็ดนี่นะที่ไม่รู้ตัว นี่ก็เดินได้อย่างสบายสิ อันนี้ข้ามได้ดีคะ ข้ามได้ค่ะ มีรถก็ข้ามค่ะโอ้ยเก่งค่ะ คุณรถมันจะออกแล้วค่ะรถมันจะออกแล้วค่ะ อีกสักแป๊บนึงรถมันจะออกแล้วค่ะ ฉันก็กลัวเหมือนกันค่ะฉันกลัวเหมือนกันค่ะฉันจะเข้านั้นแล้วค่ะฉันกลัวมากเลยค่ะฉันกลัวค่ะเธอจะไปไหนไปโรงเรียน ไม่ได้กว่าตำรวจ อย่าเป็นกระนักสาย ไม่เอาค่ะ ตอนบ่ายยังไม่มารับเลยไปใส่เพื่อนมาก่อนสิ เด็กลื่น ฉันจะเอาหมาไปด้วยเธอจะเข้าไหมล่ะไม่ให้เธอเข้า แค่นี้แหละเธอไปรออยู่เดินโน่น เธอไม่กัน มาแล้วเพื่อน เดินได้อย่างสบายเลยนะ เอากระสุนมาได้ เพื่อเธอต้องกล้าหาญนะ นินสอเซอร์จะไปทำแล้วนะทำเลย กระโดดเพื่อนแบบนั้นแหละ เอ้ยกระโดด เพื่อนฉันไม่ตายหรอก ตัวแข็งขนาดนั้นน่ะ ตัวแข็งขนาด เป็นนั่น เพื่อนเธอต้องสู้นะ ฉัน เอาใจ ให้เธอ นี่เธอฉันมีใจให้เธออยู่ เธอฉันมีใจให้เธอแต่เธอไม่มีใจให้ฉัน มาเธอก่อนเลย แล้วเธอไปทำอะไรอยู่นะมีศพเลย ทำไมเธอไม่สู้ สู้เดียวเอง เพื่อนสู้สู้ สู้เลย เพื่อนฉันต้องสู้ แบบนั้นแหละเพื่อนแต่จะไม่ต้องดู แบบอันนี้ แต่ฉันเลยฉันมาโอ้ ตายเลย ตายแล้ว เราอยู่นี่นะที่เราไม่ใช่ อะไรวะ เราเกิดไปทำชาวบ้านเขาขอโทษนะทำให้เขาวีเลย จะไปไหน เราอยู่นี้ก่อนสิ ฉันไม่ได้ผิด โอ้ my god ตอนนี้มันเกิดอะไร
คุณมีเวลาที่เงินหมุน
เอ้ย มีของกินให้ขายไหมยันนิว มีของกิน อะไรให้ยศเองเหรออันเนี้ย เหนื่อยมาก ไปหาอะไรกิน กินไม่ได้หรอก ไม่รู้ไอ้โน่นายเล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 ยแค่เลย กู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  กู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  แกมาทำไมแกดูให้ ฉันต้องได้อัน จูจูกระจูจะกระจาจูจู มีเงินเยอะใช่ไหมล่ะ100,000 ตันหาเหล้า ที่ได้ไหน นี่หรออันนี้แหละ จะได้เป็นสปอยนั่นแหละ นี่แน่อยู่ เหมือนเดิม ฉันไปก่อนฉันเป็นหน้าเป็นอะไรก่อนย่า เราจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดติดไม่พลาดคลิปใหม่แบบช่อง Namcha Ai ใช่ค่ะสมัยไปก่อนไม่บายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะค่อยไปล่าใหม่